ค่ะนมัสการค่ะปู่คะ
จ้ะจ้ะเจริญพรจ้ะ
ค่ะปู่คะขอลาวพัฒนาหน่อยค่ะ
โอ้ตอนนี้อยู่ไกลอยู่ได้นี่
โอ้บ่
อาจจะให้ได้อยู่
โอ้ค่ะ
อ่า หลวงปู่คนยังไม่ทำพิธี มาเอาเลข มาเอาของตัวดี <laughs> มาเอาตัวดีอยู่กาฬสินธุ์
โอ้บ่ค่ะโอ้ได้ตัวใดล่ะค่ะ
ยังยังบ่ได้สวดนั่งคุยกันกับเพิ่นอยู่ใจเย็นๆ
โอ้ค่ะค่ะเดี๋ยวข้าน้อยสิโทรหาอีกเทื่อนึงแต่ว่าขอลาวพัฒนาก่อนค่ะค่ะ
เอาเอาลาวก่อน ครับลาวลาวตั้งสามสี่ห้าใช่
สามสี่ห้า
อันนี้อะไรนะ อันนี้ล่างเด้อสามสี่ห้าแล้วก็ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
วิ่งลูดห้า
วิ่งรูด ห้า
จับคู่ห้าสาม
จับคู
ห้าสี่
่
ห้าห้า
ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า
หกสาม
หกสามหกสี่
หกสี่ หกห้า
หกห้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อืมอันนี้อันอันนี้เป็นล่าง
ค่ะล่างเน้นตัวใดครับปูคะ
อืม เน้นเน้นห้าลองเจ็ดไว้เพราะมันชนกันสองตัว
อ๋อ
อันนี้อันนี้ล่าง
เน้นห้ารองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
อืม วันนี้เลขมันชนกันสองตัวมันมันบ่ชนกันตัวเดียวคือวันวันศุกร์
อ๋อ
อืม เอาต่อไปเลขบน
ค่ะบน
บนเอาหกเจ็ดแปดตั้ง
หกเจ็ดแปด
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
วิ่งลูดมันชนสองตัวมันชนเก้ากับศูนย์
วิ่งรูดเก้ากับศูนย์เลยป่ะค่ะ
จะเน้นเน้นที่ศูนย์
เน้นศูนย์เนาะ
ลองเก้า
ค่ะ
จับคู่
จับคู่
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อ่านี่แค่นี้แหละเน้นศูนย์
เน้นศูนย์มันบ่ค่ะ
อ่าลองเก้า
เน้นศูนย์รองเก้า
วิ่งหลุด มันชนสองตัวเลยเลขบน
อ๋อ อันนี้เน้นอันนี้รอง
ชนสอง
วิ่งรูด
บนมันชนสองตัว แต่เน้นที่ศูนย์
ค่ะ ส่วนล่างชน ล่างเน้นห้าอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
อ่าเน้นห้า
ค่ะ
อืม
ผู้ฝากยังถึง เอฟ ซี บ่คะ
อ่ะอ่ะเฮงเฮงรวยรวยโชคมัน
เฮงเฮงรวยๆ
อ่า
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ปู่คะ
จ้าจ้าจ้าเจริญพรจ้า
ค่ะ ค่ะนมัสการค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วงวดที่แล้วเขา วิ่งลูดทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ ปู่ศูนย์เจ็ดให้ลาวพัฒนามา ล่างเพื่อในวิ่งลูดที่หาเนาะค่ะเนาะ เอ่อเลขตั้งหลักมีสามมีสี่มีห้าแล้วก็ห้าหกเจ็ดนะคะ เลขชนกันที่หานะคะเพิ่นก็วิ่งลูดที่หานะคะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ จับคู่มีห้าสามห้าสี่ห้าห้า หกสามหกสี่หกห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะ อันนี้คือลางนะคะ ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ส่วนบน บนเลขตั้งหลักหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ วิ่งลูดที่เก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์รองที่เก้านะคะ เลขจับคู่มีหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เน้นศูนย์ล่องเจ็ดนะคะเอ้ยล่องเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วของเพิ่นกะเข่าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเข่าตัววิ่งตัวลูดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไป เหตุการณ์บ้านได้นำไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเราเอาไปเปรียบเทียบ อาจจะเปรียบเทียบกับเซียนอื่นที่เพิ่นเข้ามาตลอด หรือจังไรก็แล้วแต่ตาของปูเจ็ดไอศูนย์เจ็ดก็เข้ามาตลอดคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเอ่อวิ่งลูดนี่บ่พลาดจักเทื่อ ตัวเจาะ เว้นเว้นงวดงวดบางใดหันบ่ได้เข้างวดก่อนนั่นเข้าตัวเจาะนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนำตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาที่แม่นๆของปูศูนย์เจ็ดไปพิจารณาอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทางช่องของเฮาก็เอามาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบางคนอาจสิมีเลขที่เจ้าของมักเจ้าของชอบ เอามาเปรียบเทียบกับเพิ่นก็ได้หรือบ่มาเปรียบเทียบกับบ่เป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะเอาตามที่เฮาสบายใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ที่เคยแม่นเคยหมานประจำนะคะของ ปูศูนย์เจ็ดงวดนี้แอดก็ว่าสิบ่พลาดอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าปูศูนย์เจ็ดบ่ค่อยเว้าหลายเด้ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างแต่ว่าตัวเลขเพิ่นนี่ เด็ดมาตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดเขียนย้ำหน่อยนึงเพราะว่ามันบ่ชัด ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้นำตัวเลข ของปู่ศูนย์เจ็ดไปพิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า ความแม่นของเพิ่นแอดการันตีอยู่เพราะว่าแอดก็ตามมาตลอดเนาะ สิเข้าตัวเจาะบ่เข้าตัวเจาะก็คือเข้า เอ่อเลขวินโอ้เลข เอ่อตัววิ่งตัวลูดตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับมื้อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แอดก็ขอ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงเนาะค่ะเนาะ โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามที่สนับสนุนที่รับชมมาตลอดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะติดตามตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สองนะคะหรืออาจารย์สองค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ